ชื่อนางรัตนาอุทัยนะคะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ กลุ่มเย็บผ้าโปโลคอกลมสู่อาเซียนค่ะ อยู่บ้านหนองบัวดอนตอนหมู่แปดค่ะ ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็เริ่มตั้งพศหกสิบสองค่ะพศหกสิบสองเริ่มเริ่มเริ่มตั้งกลุ่มหาคนค่ะจ้ะหาคนคือเก่าค่ะ มีแรงผลักดันนะคะ แรงผลักดันก็คือว่าอยากให้มีรายได้เข้าในบ้านนะคะ ในในเฮือนในเฮือนในซ่านนี่ค่ะ เพราะว่ามันบ่มีรายได้หยังก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมาค่ะจ้ะมีก็ก็มีพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ พื้นฐานเย็บเย็บก็เย็บได้ทุทุแนวแม่นบ่ค่ะกับพื้นฐานเย็บกระเป๋าแน่แล้วก็ก็เพิ่นก็มีอั่นเฒ่าแก่มีเกเพิ่นนั่นแนะนำให้เอาโปโลมาเย็บก็เลยตั้งกลุ่มโปโลขึ้นมานำแล้วแต่ว่ามันอันนี้นะคะมันมีอันเป็นช่วงนะคะโปโลก็มีเป็นช่วง แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นพวกแฟชั่นนะคะ
ชื่อนางสมบูรณ์ศรีธโนจ้าอยู่กลุ่มของประธานรัตนาอุทัยนี่แหละค่ะโดนแล้วค่ะก็แต่เริ่มแรกเลยเพิ่นที่แรกเพิ่นก็บ่ทันได้ชวนได้หยังดอกบัดนี้เห็นเพิ่นเย็บแม่ก็เลยสนใจแม่ก็เลยเข้ามาเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นก็เลยชวนแม่เข้ามาก็เลยตกลงมาอยู่กลุ่มนำเพิ่นค่ะก่อนหน้านี้แม่ก็เย็บกระเป๋าค่ะก็เลยเปลี่ยนจากเย็บกระเป๋ามาเย็บผ้านำเพิ่น
ก็ทางกลุ่มก็มีการร่วมกลุ่มกันเนาะค่ะ มาขึ้นมาแล้วก็ไปขอกู้ยืมเงินของกองทุนอันพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ มาปีหกหกสามก็มาเป็นจำนวนเงิน แปดหมื่น ค่ะ ใส่กันแล้วแล้วจ้ะก็เอามาเป็นทุนสำรองเนี่ยค่ะ ทุนสำรองมาลงมาซื้อจักรค่ะ มาซื้อจักรแล้วก็ซื้อด้ายซื้ออุปกรณ์เนี่ยค่ะในการตัดเย็บเนี่ยแหละจ้ะมามาค่ะเพิ่นก็ตามมาดูแลแล้วก็มาอันนี้แนะนำเรื่อยๆค่ะ ก็แนะนำกันว่าอันนั้นได้ขาดเหลืองสิเพิ่นก็สิซอยจังซี่ค่ะเพิ่นก็สิมาแนะนำมาดูแลค่ะเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ตลอดค่ะ ก็มีอยู่ค่ะเพิ่นก็มีแล้วเที่ยก็ได้ไปพาไปออกบูธออกหยังค่ะไปออกบูธของอันมันจะเป็นบูธของอันนี้เนาะค่ะของกลุ่มมันสิเป็นกลุ่มหมู่บ้านเนาะก็ไปออกบูธกันเรื่อยก็ไปออกบูธไปอันนี้นั่นกันอยู่ มันสิเป็นผ้าพื้นหนึ่งมามันมันกับผ้าพื้นยาวมันสิเป็นผ้าคลุมไหล่พื้นยาวมาแล้วเฮาก็มาแกะแบบไหมค่ะก็คือว่าออกมามาที่แรกเพิ่นก็สิมาแบบนี้เฮาก็มาแกะแล้วก็มาเฮ็ดเป็นแพทเทิร์นมาแต่งข้อแต่งไหล่ค่ะแล้วก็เย็บเป็นโตเลยค่ะจ้าแล้วแต่แบบมันสิมีมาหลายแบบมันสิมีเป็นเสื้อคลุมยาวมากก็มีค่ะแบบสิมาเพิ่นสิส่งมาเพิ่นสิเอาแบบใดจังซี่แหมจ้ะผ้าเจเพิ่นสิส่งมาแล้วเฮาก็เฮ็ดแพทเทิร์นกันขึ้นมาก็มาแกะแบบเองเลยค่ะเพิ่นก็สิมีตัวอย่างมาเป็นตัวนึงจังซี่ก็แล้วแต่เพิ่นสิส่งมาก็ส่งตัวอย่างมาแบบใดเฮาก็แกะแบบแบบนั้นก็เย็บเป็นสุคนค่ะค่ะเย็บเป็นสุคนแต่ว่าบ่ได้มาเย็บอยู่นำกันค่ะคือว่าแยกกันออกไปเย็บอยู่เรือนแหมค่ะอยู่บ้านไผบ้านมันแหมจ้ะ ก็สิบ่แม่นเพิ่นสิไว้วางใจเราบ่ค่ะ เพราะว่าเรารวมกลุ่มกันได้แล้วเราก็มีพื้นฐานแหมค่ะ พื้นฐานในการเย็บ พื้นฐานในการอันนี้มา เพิ่นก็สิไว้วางใจอะค่ะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดนำเพิ่นมาโดนแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยสามารถปล่อยแล้วเพิ่นก็ไว้วางใจแล้วก็ปล่อยให้งานป้อนงานเอามาเฮ็ดจ้ะ
แบ่งปันกันทุกอย่างค่ะก็สามัคคีกันอยู่ก็ดูแลกันในกลุ่มนี่แหละค่ะไผขาดเหลืออันใดจั่งใดก็เบิ่งกันนี่ค่ะก็อยากขอบคุณกลุ่มนี่แหละค่ะ <laughs> แล้วก็อยากเชิญชวนหมู่พวกที่บ่ทันได้เข้ามาก็เข้ามานำกันนี่แหละค่ะรายได้ก็ดี ดีใจแล้วก็ขอบคุณกลุ่มที่ได้มาอยู่ในกลุ่มนี่แหละค่ะ
ค่ะก็นำเบิ่งเอาค่ะ ประธานสินำเบิ่งนำดูแลเองแหมจ้ะ พาเพิ่นเฮ็ดทุกคนรวมกันก็สิประมาณห้าสิบโตได้อยู่ดอกค่ะ ห้าสิบกว่าโตจั่งซี้ค่ะ ถ้าแม่นเฮ็ดพร้อมกันก็ขึ้นขึ้นแกะแบบ แต่ว่าก็ส่วนมากก็สิประธานสิเป็นผู้ตัด แล้วก็ส่งไปให้เพิ่นเย็บจ้ะ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนำค่ะบ่เคยได้พ้อได้จับเงินหลายๆค่ะ <laughs> ก็มีความสุขดีค่ะยามลูกขอก็บ่ได้ยุ่งยากยาก <laughs> เว้าตามความเป็นจริงเนาะค่ะ <laughs> มันก็บ่ได้ขัดสนก็ส่งลูกเรียนได้อยู่ค่ะ
ถ้าสนใจอยาก อั่น ทำงานเนาะค่ะ อยากมีรายได้แล้วก็ให้ติดต่อมานะคะ ศูนย์เก้าสอง สามแปดเก้า แปดหนึ่งหกห้า เนาะค่ะ แล้วก็ชื่อ Facebook ก็รัตนาภูมิเลศสุนทรนะคะ ถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อมาได้เลยเด้อค่ะ